สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง EDDARID Channel นะครับ Channel อีกแล้ว ทำไมติดแต่กับคำว่า Channel ตลอดเลย ผมแสง แสงนี้ป่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะแสง วันนี้ผมก็แค่มาเทสกล้องเฉยๆนะครับ แล้วก็ ลองดูว่า ถ้าผมยกแบบนี้ครับว่า มันจะเมื่อยมือหรือเปล่านะครับ เออไม่มีกระจก ตอนนี้ผมกำลังชูกล้องด้วยน้ำหนักที่ ไม่หนักมาก ค่อนข้างเบานะครับ ผมถ่ายใน iPhone หก นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เดิน มาถึงณจุดจุดหนึ่ง ผมก็เดินกลับ นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเปลี่ยนมือมา รอบที่สามแล้วครับ เมื่อยมือมาก ผมรู้สึกว่ามันเกร็งมือไปหมดแล้วครับ บ๊ายบายครับ